ใครๆก็เข้าครัวสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโออีกเช่นเคยนะคะ ก็พบกับโอก็จะเห็นเป็นเมนูเย็นๆใช่ไหมเป็นเมนูแนวไอศครีมนะคะ แต่วันนี้โอจะไม่ได้ทำเป็นเมนูไอศครีมธรรมดาค่ะ จะเป็นการประยุกต์ใช้ไอศครีมกับคัพเค้กนะคะ เป็นการทำไอศครีมคัพเค้กค่ะ แต่ว่าคัพเค้กที่โอเลือกมาในวันนี้จะเป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ จะเป็นการประยุกต์ใช้เค้กกล้วยหอมนั่นแหละกับไอศครีมรสกล้วยหอมที่โอเคยสอนไว้แล้วนะคะ จะทำเป็นเมนูช็อกโกแลต banana ไอศครีมคัพเค้กค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะสำหรับส่วนผสมของช็อกโกแลต banana ไอศครีมคัพเค้กนะคะ อย่างแรกสุดเลยนะคะ เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ เค้กกล้วยหอมตัวนี้เพื่อนๆทำเองก็ได้นะคะ ดูสูตรได้เลยที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ถัดมานะคะเป็นครีมสดค่ะ ไอศครีมกล้วยหอมค่ะ ไอศครีมกล้วยหอมโอก็เคยมีสอนทำนะคะ เพื่อนๆทำเองก็ได้ค่ะ ดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของเราเช่นกันค่ะ ช็อกโกแลตขูดค่ะ ผงโกโก้ กลูโคสค่ะ ซอสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็กล้วยหอมนะคะ ซอสคาราเมลค่ะ vanilla extract ค่ะ น้ำมะนาว แล้วก็กลูโคสอีกเช่นกันค่ะ กลูโคสตัวนี้เหลือเราจะเอามาใช้ในการผสมกับกล้วยหอมนะคะ ให้กล้วยหอมนิ่มขึ้น ส่วนไอ้ที่เยอะๆเมื่อกี้เดี๋ยวเราใช้ตีวิปครีมค่ะ แล้วก็กระทงคัพเค้กนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราใช้ทำฐานคัพเค้กกัน ค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ โดยการเตรียมพิมพ์ช็อกโกแลตค่ะ พิมพ์ช็อกโกแลตก็คือเราจะเอาช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลต couverture ที่โอสับเอาไว้เนี่ย เอาไปละลายนะคะ โดยการละลายนี้เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นหม้อตุ๋น2ชั้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ละลายผ่านไมโครเวฟก็ได้ ก็เวลาละลายผ่านไมโครเวฟก็เอาเข้าไมโครเวฟอะค่ะ ประมาณ 30 วินาที อย่าเกินนะ 30 วินาทีเอาออกมา มันจะยังไม่ละลายดีหรอกเพื่อนๆก็คนให้ทั่วๆนะคะ คนทั่วๆ แล้วก็เอาเข้าไปในไมโครเวฟใหม่อีก 30 วินาที ก็ออกมาใหม่ก็คนให้ทั่วๆค่ะ อาจจะเอาเข้าไปอีกเป็นครั้งที่3แล้วออกมาคน มันก็จะละลายกำลังดีอะค่ะ ประมาณนี้นะ พอมันได้อย่างนี้แล้วก็เพื่อนๆก็เอามาทาลงพิมพ์กันนะคะ เราจะทำฐานคัพเค้กเนี่ยเป็นฐานช็อกโกแลตนะคะ ก็เดี๋ยวโอจะทำให้ดูนะ สัก 2-3 อัน เดี๋ยวทำให้ดูก่อน ก็วิธีทำก็ตัก ช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงอะค่ะ แปรงอย่างนี้ก็ได้แปรงซิลิโคนนะคะ ทาให้ทั่วๆพิมพ์ให้ทั่วรอบๆด้านแล้วก็ตรงฐานของมันนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นแปรงที่เป็นแปรงขนๆก็ได้นะคะ แต่ว่าโอนิยมใช้ซิลิโคนมากกว่าเพราะว่าแปรงขนๆเนี่ยบางทีขนมันหลุดแล้วเราไม่ทันสังเกตเห็นนะคะ เดี๋ยวมันจะปนไปในอาหาร แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ทำกินเองที่บ้านก็ทำก็ได้ค่ะ ใช้อย่างนั้นก็ได้ นี่นะคะก็ทาให้ทั่วๆอย่างเงี้ย สังเกตว่าทาทั่วยังไงก็คือทาแล้วเนี่ยมองไม่เห็นกระดาษของตัวกระดาษคัพเค้กละ ก็จะนับว่าใช้ได้ละ เราก็จะทาอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบ 12 อันนะ เดี๋ยวทาที่เหลือให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอเราทาอย่างนี้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวฐานช็อกโกแลตของเราเริ่มแข็งตัวดีแล้วค่ะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของกล้วยหอมกันไว้นะคะวิธีทำส่วนผสมของกล้วยหอมก็คือหั่นกล้วยหอมเป็นชิ้นๆแว่นๆอย่างนี้เนาะ นะคะ แล้วก็เราจะใส่กลูโคสลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนิดนึง น้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยเพิ่มรสชาติกล้วยหอมได้นะคะ แล้วก็ ทำให้กันกล้วยหอมดำได้นิดนึงด้วย นะคะ แล้วคนให้ทั่วๆค่ะ การใส่กลูโคสลงไปค่ะ บางคนที่เขาจะเชื่อมกล้วยอ่ะเขาจะใส่เป็นพวกน้ำตาล แต่ว่าอย่างของเราทำเป็นไอศครีมอ่ะจะเลือกใส่กลูโคสนะคะ เพราะมันจะช่วยในเรื่องของการลดจุดเยือกแข็งของเนื้อผลไม้เวลาอยู่ในไอศครีมที่มันแบบแช่แข็งมานะ มันจะทำให้ตัดง่ายกว่า เนี่ยค่ะ เราเอากล้วยคลุกกับกลูโคสอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววางทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณสัก 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ไม่เกิน ก็กล้วยก็จะเชื่อมดีแล้ว แล้วก็จะเอามาประกอบเป็นชั้นๆของไอศครีมกล้วยหอมของเรากันนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นตัวคัพเค้กที่มันแข็งตัวแล้วเนาะ ตัวช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เตรียมเอาไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ เริ่มต้นเลยนะคะ ในการประกอบร่างของบานาน่าไอศครีมคัพเค้กนะ เราก็จะเอาเค้กกล้วยหอมเนี่ยค่ะ เอามาหั่นนะ เอามาหั่นให้เป็นตัวแผ่นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแผ่นๆนะคะ ก็ วิธีทำเดี๋ยวเจาะดูก่อน เจาะเพื่อให้มันเป็น ขนาดค่อนข้างพอดีข้างในคัพเค้กของเรานะคะ ไม่งั้นมันจะใหญ่เกินไป เอาข้างๆออกไป นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นค่ะ หั่นเป็น4ส่วน หนึ่งก้อนของเค้กกล้วยหอมเนี่ยจะทำเป็นได้เป็น2คัพเค้กนะ คะ ก็หั่นเป็น4ส่วน ค่ะ ก็หั่นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ หมดทุกอันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า เดี๋ยวทำให้ดู วิธีทำนะคะก็จะเอาคัพเค้กเนี้ย เอามาใส่ฐานข้างล่างก่อน นะคะ พอใส่ฐานข้างล่างอย่างนี้แล้วเราก็จะทา คาราเมลกันค่ะ ทาคาราเมล แล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะที่เดี๋ยวเราจะใช้ประกอบเป็นชั้นๆเนี่ยเอามาทาคาราเมลไว้ด้วย นะคะเนาะแล้วก็ ขั้นต่อมาค่ะใส่ไอศครีมค่ะ ไอศครีมกล้วยของเรา ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เนี่ยค่ะใส่แล้วก็กดให้มันเป็นแบน เดี๋ยวกันนะ ถ้ากดไม่ได้ก็ใช้ช้อนก็ได้ เราทำให้เป็นชั้นๆนะคะเวลาทานได้สัมผัสที่ มีหลายรสชาติอยู่ในคำเดียวกันนะคะ ใส่กล้วยหอมที่เราทำไว้นะคะ ใส่ไอศครีมปิด เนี่ยค่ะใส่ไอศครีมปิดอีกชั้นหนึ่ง พอปิดเสร็จแล้วเราก็เอา เค้กกล้วยหอมนะคะวางปิดทับไปนะคะ แล้วก็ ทาคาราเมลอีกนิดนึง ด้านบน นี่ค่ะเตรียมไว้อย่างนี้นะ ทำไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกอันเลยแล้วก็เดี๋ยวแช่แข็งรอไว้ก่อนแล้วก็พอทำครบทุกอันแล้วเราจะมาตีครีมกันค่ะตีครีมเพื่อเอามาใช้แต่งหน้าเค้กกันนะเดี๋ยวทำอย่างนี้ให้ครบทุกอันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวมาตีครีมกัน ค่ะ เราทำส่วนของตัวเสร็จแล้วเนาะเรามาเตรียมส่วนของครีมกันค่ะครีมตัวนี้เราทำเป็นครีมช็อกโกแลตนะคะเราก็จะใช้วิปครีมนะคะ แล้วก็กลูโคสค่ะ ผงโกโก้ เพื่อนๆอาจจะปรับปริมาณผงโกโก้เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้รสช็อกโกแลตบางเบาหรือว่าเข้มข้นขึ้น นะแล้วก็ใส่ช็อกโกแลต fudge ค่ะ เป็นซอสช็อกโกแลต โอเลือกใช้ซอสช็อกโกแลตมาใส่ด้วยเพื่อให้รสชาติของช็อกโกแลตมันละมุนขึ้นนะคะ ไม่ใช่เป็นรสของโกโก้ขมๆโดดๆขึ้นมาอย่างเดียว แล้วก็ vanilla extract ค่ะ vanilla extract ตัวนี้เวลาใส่มันจะช่วยเรื่องของลดจุดเยือกแข็งของตัวครีมที่เราเอาไปเข้าช่องแช่แข็งด้วยนะคะ แต่จริงๆถ้าไม่มีก็อาจจะละก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีตัวกลูโคสไปแล้วนะคะ พอเราใส่ครบอย่างนี้เราก็เอามา ตีค่ะ เพื่อนๆจะใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะคะ อาจจะเมื่อยมือนิดนึงแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าใช้อันนี้นะ เราจะตีจนมันตั้งยอดแข็งนะคะ เดี๋ยวตีให้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งยอดแข็งเราเป็นยังไง มาค่ะ ครีมเราตีเสร็จแล้วนะคะ แข็งตัวดีแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบีบวิปครีมแต่งหน้ากันนะคะ ก็บีบวิปครีมแล้วก็เริ่มจากฐานนะคะ แล้วก็บีบออกมาเลย เนี่ยค่ะ ก็บีบเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ บีบหมดเลยค่ะ 12 อันของเรา เดี๋ยวโอทำแค่เท่าที่จะแต่งให้ดูก่อนเนาะ อะค่ะ พอเราบีบครีมอย่างนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเก็บเข้าช่องแช่แข็งนะคะ รอเวลารับประทานได้นะคะ ก็เวลาเราจะเสิร์ฟนะคะ ก็ให้เราเอากระดาษเนี่ยค่ะ เราทำไว้ใช่ไหมเดี๋ยวแกะให้ดู อุ้ย แกะยากจุงเลย หาปลายไม่เจอค่ะ เราหาปลายกระดาษนะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็แกะกระดาษออก เนี่ยค่ะ พอลอกออกหมดรอบด้านแล้ว เราก็สามารถเอาไปใส่จัดจานเสิร์ฟได้ละ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววางใส่จานให้ก่อน นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะลอกให้ครบทุกอันนะคะ แล้วก็เอามาจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลย เอาไปแช่แข็งอีกหน่อยนึงก็ดีค่ะ เมื่อกี้รู้สึกแกะยากนิดนึงเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจัดใส่จานอย่างนี้ให้ก่อนเนาะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆยังไม่กินก็เอาแค่ช่องแช่แข็งก่อนเนาะนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จละค่ะ อัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย